สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ็ญไก่น้อยก็สิพากันมาหาหอยอีกแล้วจ้า มีลูกค้าสั่งหอยเนาะค่ะ เพิ่นสั่งก็บ่หลายห่อดอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาเอาให้เพิ่นค่ะ นี่มื้อนี้ก็มางุมตามห้วยตามหนองธรรมชาติคือเก่าแล้วเด้อจ้า ผู้น้อยๆก็อยู่ข้างหลังเพ็ญเพิ่นจ้า ไปชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้า ว่ามื้อนี้เฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใด คือบ่หมานบ่ โอ้ จะเบิ่งหน่วยหอย หน่วยใหญ่อยู่ ต้องตักเอาอยู่อันใต้พื้นกับอันเทิงอันหญ้าเทิงอันฮากไม้ผสมกันขึ้นมาพุ้นเด้ค่ะ นี่เฮาเหยียบแล้วหน่วยหนึ่งนี่ ให้เบิ่ง โอ้
สองสามหน่วย
ได้บาทละสามหน่วย ถือว่าหน่วยใหญ่อยู่เนาะ
ได้ละ
เนี่ยนะ
มาละ
หลุดมือ
โอ้ นี่
หน่วยหอย หอยจูบ มื้อนี้อากาศก็ลมเย็นว่อยๆอยู่ แต่ว่าคันอยู่บ้านเฮาก็ฮ้อนฮ้อนๆ ป๊าด กองนี่แหม
มีห้าหน่วย
ห้าหน่วย
อ้วนๆ
พุ้นเด้ค่ะ เพ็ญสิพากันโค้งไปทางพุ้นเด้จ้า พุ้น โค้ง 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 โค้งไปทางพี้ น้ำอันนี้สามารถย่างลัดมั่งสิได้แล้ว ย่างลัดห้วยได้แล้ว น้ำมันนั่นน่ะ บกลงแล้ว ป๊าด รอบนี้แม่เบิ่ง
หลายอยู่ครับ
ป๊าดโธ่ อันนั้นเน่า พี่ นี่ต้นหน่วยเน่าก็มีเด้ พี่ ละสี่ห้าหน่วย ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ บ่ได้ไปหม่องอันห้วยอันนั้นเนาะ ห้วยทางบ้านนั่นปู๊นไกลๆพุ้น มันมีหลายกว่านี้ เสียงลมนะคะ ลม ลม ลมคักลมแน่
เดี๋ยวนี้
ปัดได้ปัดบ่ ต้องกวดเอาอยู่ใต้ขี้ดินนะ นี่หม่องน้ำข่อยยืนนี่ เหยียบถืกอยู่ อากาศจะหนาวหมดแล้วนี่
เอาเลย
นั่นดิ หน่วยหนึ่งอยู่
สองหน่วย
สองหน่วย เน่าอะนะ หน่วย กว่าจะได้อันนั้นน่ะ ถุงหนึ่ง พอจะได้กิโลหนึ่งเนี่ย โอ้ย ว่าแม่นมาตั้งเกือบเต็มมือพุ้นละจ้า ทอดสิได้นี่ บ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้อค่ะ ถ้าแม่นว่าถืกหม่องใดหลายอีหลีนั่น เออ หลายอยู่บักหอย
<laughs> มารอบนี้บ่ได้
อันนี้หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
กวดอยู่ทางไกลน้ำ เอาตะแกรงพัดลม มีเอฟซีเพิ่นถามว่าเฮ็ดจั่งใดตะแกรงพัดลมมันจั่งสิเข้า เฮาเอาทั่งไหมค่ะ เอาทั่งนำดินนำขี้ตมนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาน่ะ เห็นบ่ ถ้าเฮาทั่งเอาขึ้นมามันก็ได้ มันก็สิติดขึ้นมา ถ้าหม่องใดหลายอีหลีก็ขึ้นเป็นกำเป็นกอบเลยแหล้ว เทื่อละ 10 หน่วย ลางอันก็สี่ห้าหน่วยขึ้นมา เห็นบ่ บัดบ่ได้ก็บ่ได้เลยเด้
ไป ไปเถอะ
นี่เบิ่งใต้ไม้แหน่ เป็นตาหมานบ่ โหดเห็นนะ
ของหันมา
ก็ได้อยู่ นี่โค้งมาทางนี้อีก หาวนหม่องนี้ หม่องนี้หม่องไม้นี่มันก็สิได้หลายอยู่นี่ หลายบ่ โอ้ สี่หน่วยเลย หม่องนี้ละมันหลายนี่ บักหอยอ้วนน่ะ เบิ่ง เบิ่งไอ้น้อยเอามาเบิ่ง สิให้เบิ่งบักหอยมันอ้วน บักหอยอ้วนหนา หม่องฝาปิดหม่องนี้มันสิเต็ม นี่ค่ะ นี่ แบบนี้ล่ะ ฝาปิดมันสิเต็มเลย ถ้าบักหอยอ้วน ถ้าบักหอยจ่อยนี่มันสิหลุบหลุบลงไป เอาใส่ก่อน ห้วยนี่นั่นอ้วน จะเบิ่งเฮาได้หลายปานใดละ นี่จ้ะ ได้ฮอดปลานำเด้ค่ะนี่ ปลาก็ได้ ไป หาจนว่าสิขึ้นฝั่ง อันนี้ แต่หน่วยมันอ้วนดีดี เบิ่งแหน่ ไอ้น้อยนั่นตาละบ่อันดีปานใด เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งเอาฮอดบักอันหอย บักหอยเน่า เด้ งามอยู่ หน่วยงามหน่วยเต็มดี หาบักหอยแล้วเพิ่นก็สิพากันไปเก็บดอกบัวไปฝากลูกค่ะ ดอกบัวอยู่ทางกลับบ้านของเฮาพุ้นล่ะ สิขึ้นฝั่งก่อน ขึ้นได้บ่ โอ้ย เมื่อย ได้คนละอันเคิ่งหม้อ มื้อนี้บ่ได้หลายซ้ำ เอ้ย ได้คนละเคิ่งหม้อ นี่ ได้ปลาพร้อม ปลามันเข้าตะแกรงพัดลม อันนี้ของเพิ่น นี่ของไอ้น้อย ได้คนละเคิ่งหม้อ เทใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนค่ะ สิได้กลับบ้านแล้ว เจ้าได้ปลาจักตัว ก็ได้สามตัวอยู่เด้ อันนี้ก็ได้ประมาณห้าถุงอยู่ดอกเนาะ นั่นเด้หน่วยหนึ่งไอ้น้อย เก็บใส่มันหมดเด้ ป๊าด ก้อนหินแม่ฮ้อนวืดๆ อยู่ ไป มาฮอดป่าบัวละจ้า สิเก็บฝักบัวไปฝากลูกชายก่อน นั่นเด้ฝักหนึ่งไอ้น้อย นี่ นี่ ตัวนี้แก่แล้วนะ
เอาทางพี้ก่อน
ไปทางพุ้นก่อนบ่
ตัวนี้แก่แล้ว
เออ ตัวแก่บ่ต้องเอาก็ได้ พี้ทางฝั่งพี้สองฝัก สามฝัก พุ้นฝั่งทางพุ้นอีก โอ้ย ได้แบกกันเลยบัดนี้ นี่นี่ดอกหนึ่ง
นี่น้ำเป็น
นะ ตาหน้าเจ้าให้หน่อย อันเด เออ นั่น เทิงหัวเจ้ากลายไปแล้ว นี่ ทางนี้ พี่ นี่ฝัก นี่ฝักหนึ่ง เดี๋ยวค่ะ เอาฝักนี้ก่อน พี่ ฝักพี่อยู่พี่ มาเอาฝักพี่เคยก่อน เก็บซอยกันเนาะจ้ะ มันหลายพี่ ทางพี่
โอ้ย ตัวนั้นมันอ่อนนี่
บ่อ่อน
มันไปขึ้นไปหายาก เฮ้ย
เออ นั่น อ่อนบ่ พี่สามฝักทางพี่ ได้แบกหนึ่งละจ้า พอละค่ะบัดนี้ สิกลับบ้านเพิ่นเด้อ ไอ้น้อย ถ้าฟังทางขึ้นเอาอีกนี่เด้อ เหลียวเห็นอยู่ ฟังทางขึ้นพุ่น ไปจ้า บัดนี้เฮากลับบ้านกันค่ะ อ้าย ได้หอบขึ้นเลยจ้าบัดนี้ นั่นฝักหนึ่ง จะเห็นบ่ จะเห็นบ่ นั่นฝักหนึ่ง เจ้าฝักนั่นก่อนเด้อ ให้ข่อยนำเด้อ เสียดายมัน